กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับผมนะก็กลับมาพบกับพี่มะเขือนะวันนี้พี่มะเขือมาอยู่กับเกมนะครับผมนะ งานเลี้ยงแห่งราชนีนะครับผมหรือว่านะ เดจังกึมนั่นแหละท่านผู้ชมนะวันนี้เราจะมาเปิดเมนูอาหารกันนะครับผมนะวันนี้ก็มี ทุนมาเปิดบิลที่ 2,500 บาทท่านผู้ชมนะยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้มะเขือด้วยนะจ๊ะ <laughs> อย่าโมโหนะแม่ครัวนะไม่ใช่โมโหมาสับมะเขือไปผัดนะไม่เอานะไม่เอานะครับผมนะ มาท่านผู้ชมมาเริ่มกันเลยนะครับผมอ่ะนะอ่ะมา โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยดอกแรกก็จะให้เลยเหรอ ไม่ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปกันที่ bet แบบ โอ้โห bet ละ20ท่านผู้ชมนะครับผมนะ ก็กันไปเริ่มต้นที่ bet ละ20นี่แหละนะครับผมนะเราก็จะไต่เพดานกันขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม มา ก็ยังไม่ค่อยเคยเล่นเกมนี้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะ ไม่รู้ว่ารายการจ่ายมันเป็นยังไงนะผมนะ มันต้องเรียงกันไหมหรืออะไรยังไง ต้องเรียงกันเหรอ1 2 3โอ้โหยังผู้ชมนะยังครับผมนะ มันจ่ายยังไงอ่ะ อ๋อไอช่องที่มันมีแสงขึ้นมาเนี่ยก็คือมันจะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันหมดใช่ไหมถ้ามันมาอ๋อ เขือเข้าใจแล้ว โอ้โหมันอ้าวมันคืออะไรเมื่อกี้มันคืออะไรอะ เอมาอะไรเป็นวายผัดอะไรผัดมันคือผัดอะไร อ้าว โอ้โห อยากหมุนเองจังเลยท่านผู้ชมแต่ โอ้ยสักครู่นะครับผมนะ หมุนเองมันก็เมื่อยนะท่านผู้ชมนะ สุ่มมาเฮ้ย ทำไมมันไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะ โอ้โหวายอะไรอย่างนั้น ยังครับตอนนี้มะเขือยังไม่เข้าใจรายการจ่ายเอาแล้วก็อยู่ดีๆก็มา scatter เนี่ยนะโอ้โห ยังไม่เข้าใจรายการจ่ายแล้วเข้า scatter จะเข้าใจไหมเนี่ย มันจ่ายยังไงอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วเจแถวสองเอาเจมาท่านผู้ชมเจมา เรียบร้อย โอ้โหไปอยู่อย่างลึกเลย โอ้โห เป็น A นะเป็น A เป็น A โอ้โหเป็น J นะผู้ชม หมดแล้วโอกาสนะ Q แถวหนึ่ง Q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  มาเป็น Y เป็น A นะเป็น A นะเป็น A นะ N A มาผู้ชม Y เบิ้ลเรียบร้อย ขอแพงๆอ่ะขอแพงๆแพงๆนานจัดมาคู่12 5,800ผู้ชมมาอีก ไง มาแบบงงๆ อูดาดาอูดาดาดาอูดา อันนาริกาดาโตอูทูดาเน7,659 บาท หวานเจี๊ยบท่านผู้ชม โอ้ยเราคงจะไม่อยู่ที่เบ็ดละ20บ้าแหละท่านผู้ชมนะ เอา ไปสิเอาไหลสิไปเอาไป แม่ นะปะเดี๋ยว พี่มะเขือจะลองเป็นเลดเบ็ดละ100ดูนะท่านผู้ชมนะ มันจะเข้าฟรีเกมอีกไหมนะเอาไปสัก50 รอบแล้วกันนะครับผมนะ เหมือนมันยังไม่เร็วไม่พอพอแบบปึ๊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 บเลยนะ โอ้โหเต็มแผง มีไหม ขอเป็น J แถวหนึ่งกับ J แถวสามโอ้โหเป็นพี่เคด้วยมาขั้นกลางระหว่างเรา โอ้ย J J โอ้โห เงียบกริบท่านผู้ชมเงียบกริบเลย โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหลต่อไปไหลต่อไปนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับลืมบอกท่านผู้ชมนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมนะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เป็นไง เป็นไง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเมื่อกี้ อะไรอ่ะโอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห 12,919.99 ท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โห พอไหม พอแล้วไหม โอ้ยแพงแพงจัดเลย300ก็ไม่ได้อีก โอ้ยไม่อยากไปต่อท่านผู้ชมไม่อยากไปต่อเลยนะ ไม่อยากไปต่อเลยนะขอ ปัดเศษดีกว่านะผู้ชมนะวันนี้ก็ต้องหาเงินนะช่วงนี้นะ เดี๋ยวหมุนทีละ4 บาทปัดเศษไปดีกว่านะผม ไม่กล้าเอาไป เอามาสิมา ขอเฮงๆนะลูกนะขอเฮงๆนะลูกนะ นะครับวันนี้พี่มะเขือก็จะไม่เอาตรงที่กำไรมา 20,000 มา เดิมพันต่อนะผู้ชมนะจะปัดแค่เศษไอ้200 กว่าบาทเนี่ยนะ จะเหลือไว้ต่อยอดคลิปต่อไปนะครับผมนะ เอ้ย โอ้โหอย่างสวยเลยอ่ะถ้าแถวแรกมานะผู้ชมนะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยแถวแรกเป็นเฮ้ย เอาสิเอาสิตัวแพงด้วยข้างหน้าตัวแพงด้วย เอาสิ ทำไมไม่เบ็ดละ100ต่อก็มันก็คงจะไม่เข้านะผู้ชมผมนะถ้าเบ็ดละ100ต่อนะมันคงจะไม่มาหรอก นะ มีทุนต่ออีก 1,000 1,500ท่านผู้ชมนะเบ็ดที่4 บาทแตกมา 1,300 นะรอบนี้นะ มันจะไปจะมีโอกาสเหมือนมีโอกาสจะได้ไปต่อนะผู้ชมนะครับผมนะ รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายท่านผู้ชมรอบสุดท้ายมาอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เป็นเจเจเจลูกโอ้โห แหมเบ็ด4 บาทแตก 1,400 โอ้ไม่น่าเลยท่านผู้ชมเขาเล่นคนเล่นเกมนี้กันเยอะนะครับผมนะ เปลี่ยนปะ เดี๋ยวจะเอาเบ็ดละ12 บาทท่านผู้ชมนะเดี๋ยวลองกด รัวๆไปสิ เอมาเป็นอะไร โอ้โห อย่างสวยอ่ะ ฮะ เฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ยเกมเนี้ยมันคืออะไรท่านผู้ชม มันคืออะไรอ่ะ ฮะ เวลามันแตกมันจะมาแบบงงๆนะเดี๋ยวปรับผู้ชมปรับอย่างนี้เราต้องปรับเป็น28 บาทนะผู้ชมนะ เอาอยากเห็นแบบงงๆเมื่อกี้มันคืออะไร แล้วมันคูณยังไงยังไม่เข้าใจเลยนะครับผมนะ เนี่ย ยิ่งมาเยอะยิ่งจ่ายเหรออย่างนี้เหรอ แหม อีหนูแจก mini heart ซะด้วยท่านผู้ชม แหมแจก mini heart แล้ว เหมือนจะไม่ค่อยเข้าอีกแล้วเหรอเอามายังได้อยู่ยังได้อยู่ รอบสุดท้ายแหม ไหนดูสิ แหมกดเองผู้จะเข้ามือนะผู้ชมนะมันมือดีนะครับผมนะ สำหรับเกมนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมถามพี่มะเขือว่าเกมอะไรถ้าเกิดถามที่ภาษาอังกฤษคงไม่รู้หรอก นะถ้าเกิดเป็นชื่อภาษาไทยก็มันก็คือเกมไองานเลี้ยงไหมงานเลี้ยงของราชินีอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็อยู่ในแค่ของกายของค่าย PG เลยท่านผู้ชมนะครับผมไปหาเล่นกันดูได้นะครับผมนะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีที่เล่นนะผู้ชมนะเดี๋ยวพี่มันก็จะปักหมุดเอาไว้ด้านล่างเลยนะจ๊ะก็ไปตามกันได้เด้อ โอ้โหราคานี้ไม่ไหวไม่มาว่ะ เอาลองดูดิ เอาราคานี้ไม่มาผู้ชม มันจะไม่มาได้ยังไงมันจะมาสิเข้าฟรีเกมอีก เอ้ยไม่เป็นวายนะผู้ชมนะ มันไม่เป็นตัวมันไม่ใช่มันไม่เป็นวายสิมันไม่เป็นตัวที่มันต้องจ่ายนะเนี่ยแบบเนี้ยมันจะอะไรมาเข้าอะไรมา เอา มีอาการจ่าย โอ้โห กูมา 2,500 ท่านผู้ชมทุนมา 2,500 นะ นี่กูจะเอาออกไปโอ้โหเป็น 30,000 แล้วนะเนี่ยนะ ไปลูกเอาให้สุดเอาให้สุดแล้วไปหยุดที่ 30K ลูกไปให้มันสุด ไม่มีอะไรมาหยุดหนูได้แล้วลูกทันทีนี้นะ โอ้โห แม่ นะ ลอง36ดูท่านผู้ชม กดสเปคบาร์ก็ได้ว่าเมื่อย โอ้โห โอ้โห เอาไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ท่านผู้ชมนะ แต่พี่มะเขือว่าเราไม่ควรไปต่อนะผู้ชมแบบนี้นะ เหมือนมันเป็นการล่อซื้อไงไม่รู้นะมันจ่ายมาแล้วเราก็ต้องพอนะผู้ชมนะไม่ควรไปต่อ นะครับผมนะก่อนจะจากลากันนะผู้ชมนะ วันนี้พี่มะเขือก็รับมา 30K อีกมาแถมมาอีกใบสีแดงๆ9ใบ กับทุนมาแค่ 2,500 ท่านผู้ชม แตกอยู่นะ ไม่เคยเล่นเลยเกมเนี้ยเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะครับผมหรือว่ามันเป็นกับที่เรามาเล่นครั้งแรกก็ไม่รู้นะครับผมนะก่อนที่จะจากลากันไปนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะคลิปของพี่มะเขือด้วยนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวคลิปเนี้ย สุขใจจริงๆท่านผู้ชมมา 2,500 เอาออกไป3ท่านผู้ชมโอเคครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวก็จะไปกันแล้วนะท่านผู้ชมนะครับผมยังไงก็ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ